กินมานานเพิ่งรู้ กล้วย กินตอนเช้าหนึ่งลูก ร่างกายแข็งแรงมากด้วยคุณประโยชน์สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กล้วยเป็นผลไม้ที่มีให้กินทุกฤดูกาล แถมยังมีราคาที่ไม่แพงมากจนเกินไปด้วย ที่สำคัญไปมากกว่านั้น กล้วยจัดว่าเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายด้านมากๆ กล้วยจึงเป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่อยากแนะนำให้เลือกกินบ่อยๆ หรือกินให้ได้เป็นประจำทุกวันจะดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ และเมื่อพูดถึงกล้วย เชื่อว่าหลายๆท่านก็คงเคยได้ยินสรรพคุณเด่นๆของกล้วยกันมาบ้างแล้ว โดยเฉพาะช่วยให้ระบบขับถ่ายดีและยังมีส่วนช่วยในเรื่องลดน้ำหนักได้ด้วย แต่ก็ยังคงเคยได้ยินแว่วๆมาเช่นกันว่า ถ้าหากกินกล้วยตอนท้องว่าง ก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพด้วยเช่นกัน แล้วสรุปว่ากล้วยมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากน้อยแค่ไหน และกินตอนท้องว่างอันตรายหรือเปล่านั้น วันนี้สุดติ่งจะมาไขปริศนาเรื่องกล้วยกล้วยนี้ ให้ได้ทราบกันอย่างละเอียดเลยค่ะเริ่มกันที่กินกล้วยในตอนเช้าเป็นประจำทุกวัน จะช่วยให้ร่างกายได้รับประโยชน์ที่ดีจากกล้วยอย่างเต็มเปี่ยม และช่วยในเรื่องลดน้ำหนักได้จริงหรือไม่ ซึ่งตามความเป็นจริงแล้ว ถ้าหากเลือกกินกล้วยเป็นประจำทุกวันในตอนเช้า ร่างกายของเราก็จะดูดซึมสารอาหารที่ดีจากกล้วยได้อย่างเต็มเปี่ยมเลยนะคะ โดยเฉพาะกล้วยน้ำว้า ซึ่งกล้วยน้ำว้านั้นจะอุดมไปด้วยสารอาหารที่ดีและมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายชนิด ทั้งโปรตีน ไขมัน เกลือแร่แคลเซียม ธาตุเหล็ก โพแทสเซียม เบต้าแคโรทีน วิตามินต่างๆ และรวมถึงกรดอะมิโนที่ดีต่อร่างกาย โดยเฉพาะสารอาหารที่สำคัญอย่างวิตามิน บี โพแทสเซียม และแมกนีเซียม ที่อัดแน่นอยู่ในกล้วยนั้น จะทำหน้าที่ช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเหนื่อยล้าได้เป็นอย่างดี พร้อมกับทำหน้าที่ช่วยขับโซเดียมอันเป็นหนึ่งในตัวการสำคัญ ที่ทำให้ความดันในเลือดสูง ถูกขับออกมาทางปัสสาวะ จึงช่วยลดอาการบวมของร่างกายได้ อีกทั้งแมกนีเซียมที่อยู่ในกล้วย นอกจากจะทำหน้าที่ช่วยควบคุมความดันเลือดให้ดีแล้ว ยังส่งผลช่วยให้การทำงานของแคลเซียมในร่างกายทำงานได้ดีขึ้นอีกด้วยและนอกจากนี้กล้วยยังเป็นผลไม้ที่มีเส้นใยสูงมาก เมื่อกินเข้าไปก็จะส่งผลดีต่อระบบขับถ่าย ช่วยแก้ปัญหาอาการท้องผูก และช่วยให้การขับถ่ายในแต่ละวันดีขึ้น และไม่เพียงแค่นี้ กล้วยยังจัดว่าเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์สมบูรณ์แบบที่สุดอีกชนิดหนึ่ง เพราะจะมีสารอาหารที่สำคัญอย่างไฟโตเคมีคอล ซึ่งสารชนิดนี้จะทำหน้าที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ จึงมีส่วนช่วยชะลอแก่ ป้องกันการเกิดโรคมะเร็งร้ายได้รวมไปถึงกล้วยยังมีเอนไซม์สูง จึงส่งผลดีต่อระบบย่อยอาหาร ช่วยให้กระเพาะอาหารและลำไส้ทำงานหนักน้อยลง ดังนั้นผลไม้อย่างกล้วย จึงเป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่ควรเลือกกินในตอนเช้าให้ได้เป็นประจำทุกวันจะดีมากๆเลยนะคะ เพราะร่างกายจะดูดซึมสารอาหารได้อย่างเต็มที่ อีกทั้งการกินกล้วยในตอนเช้า ยังทำให้ร่างกายได้รับน้ำในปริมาณที่พอดี จึงส่งผลทำให้การไหลเวียนของเหลวในร่างกายดีขึ้น และที่สำคัญการกินกล้วยในตอนเช้า ยังมีส่วนช่วยในเรื่องลดน้ำหนักได้อีกด้วย เพียงแค่กินกล้วยสักหนึ่งผล ก่อนกินอาหารในมื้อเช้า น้ำตาล คาร์โบไฮเดรต และไฟเบอร์ที่อยู่ในกล้วยจะทำให้รู้สึกอิ่ม ส่งผลทำให้กินข้าวได้น้อยลง และบวกกับกล้วยยังมีวิตามิน บี หนึ่ง และ บี สอง ที่จะคอยทำหน้าที่ช่วยเร่งการเผาผลาญน้ำตาลและไขมัน พร้อมกับมีคาร์โบไฮเดรตชนิดดีต่อร่างกาย และไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำได้ พอตกเข้าไปอยู่ในระบบย่อยอาหารจึงดูดซับน้ำ พองตัว และช่วยทำให้รู้สึกอิ่มนานขึ้นนั่นเอง ดังนั้นกล้วยจึงเป็นผลไม้ที่กินในตอนเช้า จะมีส่วนช่วยในเรื่องลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะแต่ก็ยังมีหลายๆท่านที่สงสัยว่ากินกล้วยตอนท้องว่างอันตรายต่อสุขภาพหรือไม่ ซึ่งตามความเป็นจริงแล้ว ถึงแม้ว่ากล้วยจะเป็นผลไม้ที่มีแมกนีเซียมสูง เมื่อกินเข้าไปตอนท้องว่างก็ไม่ได้ไปเพิ่มระดับแมกนีเซียมในเลือดให้สูงจนเป็นอันตรายต่อหลอดเลือดหัวใจ รวมทั้งโพแทสเซียมในกล้วย ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพหัวใจอย่างที่กังวลนะคะ ดังนั้นกล้วยจึงเป็นผลไม้ที่สามารถเลือกกินตอนท้องว่างได้ เพียงแต่ว่ากล้วยเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลสูง เมื่อกินเข้าไป กระเพาะก็จะหลั่งน้ำย่อยออกมาในปริมาณมาก ก็อาจจะทำให้เกิดอาการกรดไหลย้อนกำเริบในบางคนได้ ดังนั้นคนที่เป็นกรดไหลย้อน จึงไม่ควรกินกล้วยตอนท้องว่างจะดีที่สุดนะคะ และสำหรับในส่วนของคนปกติก็สามารถกินกล้วยตอนท้องว่างได้เลยค่ะและสำหรับคำถามที่ว่ากินกล้วยช่วงเวลาไหนถึงจะดีต่อสุขภาพ ถ้าหากต้องการเฉพาะเจาะจงให้การกินกล้วยได้ผลสูงสุดต้องเป็นตอนเช้านะคะ เพราะการกินกล้วยในตอนเช้าก็เพื่อจำกัดการทำงานของกระเพาะและลำไส้ให้น้อยที่สุด เพื่อที่จะช่วยให้ร่างกายฟื้นฟูสภาพได้อย่างเต็มที่ อีกทั้งการกินกล้วยในตอนเช้า ร่างกายยังได้รับประโยชน์ที่ดีจากกล้วยแบบเต็มเปี่ยม และยังช่วยในเรื่องลดน้ำหนักได้ด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกล้วยก็เป็นผลไม้ที่สามารถเลือกกินได้ในทุกช่วงเวลาเลยนะคะ เพราะร่างกายก็ยังคงได้รับสารอาหารต่างๆได้ดีเช่นกัน โดยเฉพาะวิตามิน เอ เบต้าแคโรทีน และอัลฟาแคโรทีน ซึ่งสารอาหารต่างๆเหล่านี้จะทำหน้าที่ช่วยบำรุงสายตาและประสาทการมองเห็นได้เป็นอย่างดี บวกกับโพแทสเซียมอันเป็นสารสื่อไฟฟ้าที่จะช่วยกระตุ้นการทำงานของหัวใจ ช่วยบำรุงสุขภาพหัวใจให้แข็งแรง จึงช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจได้ และยังรวมไปถึงมีส่วนช่วยป้องกันโรคโลหิตจาง ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง ช่วยต้านเศร้า ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง และช่วยแก้ปัญหาอาการนอนไม่หลับได้อีกด้วยล่ะค่ะ และท้ายสุดนี้สำหรับการเลือกทานกล้วยนั้น แนะนำว่าควรเลือกทานกล้วยสุกพอดีพอดี ร่างกายจะได้รับประโยชน์ที่ดีอย่างเต็มเปี่ยมนะคะ และสำหรับกล้วยที่ตกกระมากๆมีสีดำซึ่งนั่นหมายความว่ากล้วยเริ่มเสื่อมสภาพแล้วในส่วนของเนื้อข้างในจะเละเปลือกจะบางลงคุณค่าทางสารอาหารบางอย่างก็จะเสื่อมสภาพไปเช่นกันอีกทั้งยังอาจจะมีเชื้อโรคบางตัวเข้าไปในเนื้อของกล้วยได้ลักษณะของกล้วยเช่นนี้จึงไม่ควรเลือกรับประทานนะคะเพราะนอกจากจะเสี่ยงกับเชื้อโรคบางชนิดแล้วร่างกายยังไม่ได้รับสารอาหารที่ดีจากกล้วยแบบเต็มเปี่ยมด้วยที่สำคัญกล้วยที่สุกมากๆยังมีน้ำตาลในปริมาณที่มากขึ้นกว่าเดิมถ้าหากกินหลายๆผลก็อาจจะทำให้ร่างกายได้รับน้ำตาลในปริมาณที่มากเกินความจำเป็นอีกด้วยเพราะตามหลักแล้วถ้าหากเลือกกินกล้วยในแต่ละวันอย่างเช่นกล้วยน้ำว้าก็ควรกินไม่เกินวันละสี่ผลนะคะเพราะกล้วยน้ำว้าก็จัดว่ามีปริมาณของน้ำตาลสูงถ้าหากกินในปริมาณมากๆก็จะทำให้ร่างกายได้รับน้ำตาลในปริมาณที่มากเกินความต้องการของร่างกายจนอาจจะทำให้น้ำตาลสะสมจนกลายเป็นไขมันส่วนเกินอันก่อให้เกิดความอ้วนได้นั่นเองค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะได้รู้ถึงประโยชน์ดีๆของกล้วยกันไปแล้วเรียกได้ว่าเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆเลยรู้แบบนี้แล้วก็อย่าลืมเลือกกินกล้วยให้ได้เป็นประจำทุกวันเลยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกล้วยก็มีสีที่แตกต่างกันและแต่ละสีก็มีดีต่างกันด้วยแต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะนิยมเลือกกินกล้วยห่ามและกล้วยสุกมากที่สุดซึ่งกล้วยทั้งสองชนิดนี้ก็จะมีดีที่แตกต่างกันออกไปนั่นก็คือ หนึ่ง กล้วยห่ามกล้วยห่ามจะมีเปลือกสีเขียวอมเหลืองโดยรสชาติจะออกฝาดปนหวานเล็กน้อยซึ่งสรรพคุณเด่นๆของกล้วยห่ามก็คือจะช่วยแก้อาการท้องเสียที่ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อได้อย่างเช่นเมื่อเรากินอาหารที่มีรสเผ็ดจัดจนทำให้เกิดอาการท้องเดินแนะนำว่าให้กินกล้วยห่ามหนึ่งผลจะช่วยบรรเทาอาการท้องเดินได้นั่นเป็นเพราะว่าสารแทนนินที่อยู่ในกล้วยห่ามจะมีสรรพคุณช่วยลดการกดเกร็งและลดการเคลื่อนไหวของลำไส้นั่นเองค่ะสอง กล้วยสุกสำหรับกล้วยสุกจะมีรสชาติที่หวานมากนั่นเป็นเพราะว่าแป้งในกล้วยถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตาลโดยกล้วยสุกจะอุดมไปด้วยใยอาหารชนิดละลายน้ำที่มีชื่อว่าเพคตินซึ่งมีในปริมาณที่สูงมากโดยจะมีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆเมื่อร่างกายได้รับเข้าไปก็จะมีส่วนช่วยกระตุ้นให้ระบบขับถ่ายมีความคล่องตัวมากขึ้นดังนั้นสำหรับผู้ที่มักมีอาการท้องผูกบ่อยๆแนะนำให้ทานกล้วยสุกในตอนเช้าหรือตอนท้องว่างก่อนทานอาหารเช้าสักสามสิบนาทีโดยให้เคี้ยวกล้วยอย่างละเอียดพร้อมกับดื่มน้ำตามมากๆเพื่อที่จะได้ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบขับถ่ายให้ทำงานเป็นปกตินั่นเองแต่อย่างไรก็ตามสารเพคตินจะค่อยๆสลายตัวไปเมื่อกล้วยสุกจนเกินไปดังนั้นการกินกล้วยเพื่อช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายควรเลือกกินกล้วยที่สุกพอดียังไม่งอมนะคะ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ